ค่ะ สวัสดีค่ะ เรามาต่อกันนะคะใน รอบสองนะคะ ตรงนี้นะคะเราก็ พูดถึงเรื่องของอาหารการกิน ซึ่งเป็นอาหารประจำถิ่นนะคะ ตอนนี้เนี่ยที่ยกตัวอย่างก็คือเรื่องของ ดอยปุย ใช่ไหมคะดอยดอยปุยที่พ่อหลวงไปทำเรื่องแก้ปัญหาเรื่องของการปลูกฝิ่นแล้วก็หาพืชมาปลูกทดแทนแล้วชาวเขาก็ได้มีความมั่งคั่งร่ำรวยพอสมควรนะคะค่ะ ตรงนี้ก็เป็นส่วนที่เรียกว่าได้สตังค์นะคะและทีนี้เนี่ยเราลองมาดูเรื่องของ อาหารการกินนะคะอาหารการกินที่แต่ละถิ่นแต่ละท้องถิ่นมีนะคะ แต่ละท้องถิ่นมีเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะก็คือเรื่องของ แต่แต่ละท้องถิ่นมีแล้วก็มีในครัวด้วยนะคะ ท่านทั้งหลายรู้จักพริกไทยไหมคะนะคะพริกไทยมะนาวนะคะหอมหอมหอมหัวแดงนะคะ แล้วก็เรื่องของ มะเขือเทศนะคะตรงนี้นะคะตอนนี้เนี่ยในส่วนนี้ในครัวของเราคงมีทั้งหมดนะคะตอนนี้เนี่ยในในเรื่องนี้เนี่ยนะคะเรื่องของ มะเขือเทศนะคะมะเขือเทศเนี่ยมีสาร ที่เรียกว่า เรารับทานเข้าไปแล้วเนี่ยจะแปลแปลงเป็นวิตามิน เอ นะคะแปลงเป็นวิตามิน เอ แล้วแล้วก็บำรุงสายตาได้ดีมากนะคะในมะเขือเทศนะคะท่านลองรับประทานดูนะคะว่ามะเขือเทศเนี่ยนะคะ จะทำให้ผิวพรรณสวยนะคะมะเขือเทศโดยเฉพาะยิ่งเราปลูกเองด้วยนะคะไม่ว่าเม็ดเล็กเม็ดใหญ่นะคะก็เป็นมะเขือเทศที่มะเขือเทศที่สุกนะคะ ก็รับประทานแล้วทำให้ผิวพรรณดีได้วิตามิน เอ ในส่วนที่ไปบำรุงสายตาด้วยนะคะอันนี้คือข้อเด่นนะคะตอนนี้เนี่ยในเรื่องของในครัวเรามี ส่วนต่อไปก็คือเรื่องของหอมแดงนะคะใครเป็นหวัด ลองดูนะคะหอมแดงเนี่ย ถ้า ต้มน้ำไม่ทันแล้วสูดเอากลิ่นของหอมแดงนะคะเพื่อแก้หวัด นะตรงตรงนี้ก็จะช่วยได้นะคะ นอกนอกจากนั้นนะคะรับประทานสดก็ยังไหวนะคะก็ช่วยมันมีตัวน้ำมันหอมระเหยที่ช่วยในการ แก้หวัดได้นะคะนี่ก็เป็นส่วนที่เรียกว่าอยู่ในครัวเราใช่ไหมคะ เรื่องของหอมแดงนะคะตอนนี้เนี่ยเรื่องของ กระเทียม มีไหมคะ กระเทียมเนี่ยมีมีเรื่องเล่ามาตั้งแต่ดิฉันเด็กๆนะคะ กระเทียม มีมีคุณตาคนหนึ่งนะคะ อายุประมาณแปดสิบนะคะแปดสิบเนี่ยเรียกว่าเหมือนเหมือนคนหนุ่มอายุสักยี่สิบนะคะท่านบอกว่า ท่านกินกระเทียมวันละเจ็ดกลีบนะคะทุกวันเลยนะคะแล้วก็ ทำงานท่านเป็น เกษตรกรนะคะกินกระเทียมทุกวันนะคะวันละเจ็ดกลีบ เรียกว่าเลือดลมดีแข็งแรงนะคะทำงานได้เหมือนกับคนคนหนุ่มสาวนะดีเผลอๆคนหนุ่มสาวจะแข็งแรงสู้ท่านไม่ได้ด้วยนะคะอายุแปดสิบแล้วนะคะก็ตรงนี้ก็เป็นเรื่องของอ่าเขากินกระเทียมนะคะตอนนี้เนี่ยเรื่องของกระเทียมกับพริกไทยเนี่ยมันยังมีมีนิทานเล่าอีกนะคะว่า เรื่องกระเทียมกับพริกไทยเนี่ยทำให้คนแข็งแรงนะคะอ่าเรื่องของ อ่า ไขมันในเส้นเลือดนะคะแล้วก็เรื่องของเอ่อส่วนส่วนที่เรียกว่า ความไม่สมดุลในร่างกายเนี่ยนะคะก็จะ ถูก รับประทานเข้าไปแล้วเนี่ยจะไปปรับความสมดุลของร่างกายนะคะให้เป็นเรียกว่าเป็นสุขภาพองค์รวมนะคะ สุขภาพองค์รวมส่วนหนึ่ง มาจากอาหารนะคะ ตรงตรงนี้เนี่ยสุขภาพองค์รวมมาจากอาหารแล้วมาจากยังไงบ้างอันตัวต่อไปก็คือเรื่องของ การออกกำลังกาย นะคะ การออกกำลังกายตรงนี้เนี่ยคนที่เขาอยู่ในบ้านนะคะเขาทำงานบ้านนะคะ เรียกว่า นั่งพัก สักพักหนึ่งก็ไปทำงานบ้านต่อ หรือออกกำลังกายแบบไหนก็ได้นะคะแต่ตัวดิฉันเองนะคะออกกำลังกายโดยการเดินนะคะ เดินเดินเดินในช่วงเช้านะคะเช้าตีห้าตื่นขึ้นมาก็เดินนะคะ เดินประมาณครึ่งกิโลนะคะครึ่งกิโลอาทิตย์หนึ่งก็ประมาณสามวันนะคะ ตรงนี้นะคะก็ก็ลองดูนะคะว่าในเรื่องของออกกำลังกายกับเรื่องของอาหารนะคะอาหารเมื่อกี้เนี่ยยกตัวอย่างไปว่า กระเทียมพริกไทย หอมหัวแดงนะคะหอมหัวแดงแก้หวัดนะคะพริกไทยกระเทียมนี้เป็นตัวที่ปรับสมดุลของร่างกายทำให้ร่างกายนั้นนะคะมีความอบอุ่นแล้วก็ สร้างความสมดุลซึ่งกันและกันนะคะก็ตรงตรงนี้ก็เป็นส่วนที่เรียกว่าอาหารในครัวของเรา แล้วออกจากนั้นมาอันนี้เป็นยกตัวอย่างก่อนนะคะ แล้วก็เรื่องของการออกกำลังกายสุขภาพจะดีต้องออกกำลังกายนะคะออกแบบไหนออกอยู่ในบ้านเรานั่นแหละเท่าที่เราจะมี มีเวลาแล้วก็ทำได้แล้วเราก็ต้องสร้างนิสัยนะคะสร้างนิสัยเรื่องของการออกกำลังกายถ้าวันนี้ไม่ทำไม่ได้นะคะอยู่ไม่ได้นอนไม่หลับอย่างนี้เป็นต้นนะคะเพราะนั้นในเรื่องของการออกกำลังกาย ไม่ต้องให้ใครมาบังคับเราเราต้องจัดการเราเองแล้วเราจะเป็นผู้มีสุขภาพดีหน้าตาจะสดชื่นแจ่มใสนะคะตรงนี้บอกได้เลยยืนยันได้เลยนะคะแล้วสำหรับคนที่อ้วนนะคะคนอ้วนเนี่ยทำยังไงนะคะก็ออกกำลังกายอีกเหมือนกัน ให้เวลาหนึ่งปี น้ำหนักจะลดลงประมาณสิบกิโลนะคะเพียงท่านเพียรนะคะเพียรแล้วก็ ถือว่าการออกกำลังกายนั้นเป็นการสร้างความสุขให้กับท่านอย่างหนึ่งนะคะ คนที่ลงพุงนะต้องรีบจัดการตัวเองในเรื่องของ อย่าให้พุงโตนะคะพุงโตเนี่ยนะคะท่านจะลำบากขนาดไหนนะคะถ้าเป็นผู้ชายลองดูนะคะว่าคนพุงโตนึกถึง หญิงสาวคนท้องนะคะจะลำบากขนาดไหนนะคะไม่ว่าจะปัสสาวะบ่อยไม่ว่าจะนอนไม่หลับ นะคะ ก็เป็นส่วนที่เรียกว่าคนคนลงพุงเนี้ยนะคะเป็นคนที่มีความทุกข์อย่างหนึ่งนะคะแล้ววิธีแก้ทำยังไงนะคะก็เรื่องของการออกกำลังกายนะคะแล้วกินน้อยลงนะคะกินน้อยลงนะกินแบบไหนนะคะกินน้อยลงเนี่ยนะคะให้ลดข้าวลงไปก่อน นะคะ ท่านเคยกินข้าวสามทัพพีก็ลดลงเหลือ ประมาณสองทัพพีนะคะ ลดเหลือเหลือสองทัพพีแล้ว แต่ตอนนี้เนี่ย เรา ดูเรื่องของการลดข้าวลงแล้วนะคะ แล้วเราถ้าเราหิว เรากินอะไรแทน นะคะถ้าเราหิวเนี่ยเรากินอะไรแทนนะคะกินมะเขือเทศนะคะมะเขือเทศนี่แหละนะคะมะมะเขือเทศราชินีมะเขือเทศลูกใหญ่ลูกลูกเล็กได้ทั้งนั้นนะคะ อาจจะช่วงแรกอาจจะฝึกกินต่อไปอาจจะกิน เดี่ยวๆก็ได้นะคะ เรื่องของการลดน้ำหนักกับการลดข้าวลงกับคนที่หิวนะคะให้ให้ให้รับทานเรื่องของมะเขือเทศแทนนะคะท่านทุกท่านที่พยายามลดน้ำหนักเนี่ยก็คงจะมีความยากลำบากพอสมควร มันเป็นเรื่องที่ทำลำบากถ้าไม่สร้างนิสัยส่วนตัวนะคะดังนั้นแนะนำให้รับประทาน เรื่องของมะเขือเทศนะคะ เรื่องเรื่องของมะเขือเทศเนี่ยก็คือเรื่องของ ให้ท่านเนี่ยนะคะ ระงับความหิว ด้วย ผลไม้นะคะ ผลไม้ที่เราคิดว่าเราคงเราอยู่ใน อะไรในต่างจังหวัดนะคะเราก็ปลูกมะเขือเทศได้นะคะ ตรงนี้ก็เป็นส่วนที่เรียกว่าการฝึกนิสัยทดแทนเรื่องของความหิวนะคะ เรื่องของน้ำหนัก นะคะเรื่องของน้ำหนักเรื่องของอาหารการกินมันมาเกี่ยวข้องกันนะคะดังนั้นในเรื่องของน้ำหนักกับอาหารการกินมาเกี่ยวข้องกันจึงได้แนะเรื่องของการลดน้ำหนักเนี่ยนะคะโดยการลดข้าวลงก่อนนะคะ สองทัพพี สามทัพพีก็เหลือหนึ่งทัพพี ถ้าหิวให้กินมะเขือเทศแทนนะคะอันนี้เป็นประสบการณ์มาเล่าสู่กันฟังนะคะ ทีนี้เนี่ยในเรื่องของอาหารการกินท่านกินแบบไหนนะคะอาหารการกินเนี่ย แต่ละท้องถิ่นเนี่ย มีน้ำพริกไหมนะคะรับประทานข้าวกับน้ำพริกกับผักนะคะผักเนี่ยเขาบอกว่า ถ้ากินได้วันละหนึ่งกิโล ครึ่งกิโล นะขอโทษวันละครึ่งกิโลจะดีมากเลยนะคะโดยเฉพาะผักที่เราปลูกไว้ข้างบ้านของเรา นะคะดังนั้นในเรื่องของเราปลูกกินเองนะคะ ทุกคนตอนนี้ก็เรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงปลูกผักกินเองได้แล้วนะคะ ก็จะทำให้สุขภาพดีแล้วไม่แก่นะคะผิวผิวพรรณผ่องใสนะคะ ดีกว่าเรื่องของบุหรี่แล้วทำให้หน้าดำปากดำนะคะท่านแรกเอาว่า ความ ความเป็นมี ความหนุ่มแน่นผิวพรรณดี ความ ที่มี เรียกว่า อายุน้อยนะคะเรื่องของความผ่องใส นี่เป็นเรื่องของ การดูแลสุขภาพของเราเองนะคะก็เป็นส่วนที่เรียกว่าในเรื่องของการลดน้ำหนักกับการกินอาหารนะคะอันนี้ก็เล่าเรื่องจากประสบการณ์นะคะให้เวลาให้เวลาหนึ่งปีนะคะถ้าท่านเพียรต้องลดลงสิบกิโลแน่ๆนะคะ ถ้าหากว่าท่านใดนะคะ มีข้อสงสัยมีข้อสงสัยนะคะก็ถามได้นะคะนิเวศปัจจุสมัยนะคะก็อยู่ที่ สถานีวิทยุชุมชนชาวนนทบุรีนะคะอันนี้ก็เป็นส่วนที่เรียกว่าเรานำมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะคะตอนนี้ในเรื่องอาหารนะคะก็เป็นเรื่องที่เรากินยังไงนะคะเรากินเพื่อลดน้ำหนักเราก็เล่าประสบการณ์ไปแล้วว่าท่านต้องสร้างนิสัยแล้วก็สร้าง ข้อบังคับให้กับตัวเราเองนะคะ อันนี้เป็นเรื่องของอาหารการกินนะคะตอนนี้เนี่ย การที่เรา จะอยู่สุขสบาย เป็นคนที่เรียกว่าไม่เจ็บไม่ป่วยนะคะอันต่อมาคือเรื่องของสุขภาพของใจ นะคะ สุขภาพของใจเนี่ยเราทำยังไงล่ะ เราปล่อยวางอะไรได้บ้างนะคะสุขภาพของใจเราทำสติอยู่กับเนื้อกับตัวไหมนะคะเช่นเวลาเราโมโห เราตั้งสติอยู่ไหมว่าเอ๊ะเราโมโหแล้วเราต้องระงับ นะสติของเราให้อยู่กับเนื้อกับตัว ไม่พูดต่อ ไม่เป็นคนที่เรียกว่าเก็บเรื่องของ ปัญหาต่างๆมาไว้กับตัวเราเองนะคะท่านทราบไหมปัญหาที่ ต่างๆที่เก็บมาไว้กับตัวเราเองนั่นน่ะนะเราไม่ปล่อยวางเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยสุขภาพไม่ดี นะคะ แล้วแล้วตรงนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าเราบอกว่า สุขภาพไม่ดีเนี่ยนะคะแล้วใครทำให้เราล่ะ เราทำตัวเราเองถูกไหมนะคะ ปัจจุบันนะคะของอย.จะมีการ รณรงค์เรื่องของ รสหวานรสเค็มรสมันนะคะรสนะคะไม่ใช่รสนะคะไม่ใช่รสอาหารนะคะ หวานมันเค็มนะคะตรงนี้เนี่ยแล้วจะช่วยกันลดได้ยังไงล่ะนะคะท่านลองคิดดูท่านต้องคิดถึงเรื่องของเหตุผล เรื่องของการที่ทำได้ไม่ได้นะคะที่ที่ฉันเล่ามาเนี้ยเป็นเรื่องของการสร้างวินัยให้กับตัวเองเพื่อสุขภาพดีนะคะท่านทั้งหลายลองคิดดูนะคะว่า ในเรื่องของสุขภาพดีเนี่ยนะคะ จะเอาเรื่องของอบายมุขมาเป็นเป็นตัวที่ ลดระดับความเครียดนะมันก็ เหมือนเหมือนกับว่าได้ผลตรงกันข้ามนะคะ เรื่องเรื่องของ ปัจจุบันคือเรื่องของ กลุ่มคนผู้สูงอายุนะคะกลุ่มคนผู้สูงอายุเนี่ยนะคะก็เป็นช่วงของ สุขภาพเนี่ยขาลงถูกไหมคะขาลงเนี่ยไม่รู้ว่าจะลงแบบไหนนะคะ ลงแบบผู้ป่วยอัลไซเมอร์นะคะลงแบบผู้ป่วยอัมพฤกษ์อัมพาตนะคะหรือลงแบบคนที่เรียกว่านอนติดเตียงนะคะตรงนี้เนี่ยมันมันไม่ถูกนะคะมันถูกเราจะลงนะคะเป็นขาลงเราจะลงเราก็ลงอย่างสง่านะลงแบบไหนล่ะ คือถ้าสมมุติว่า วันนี้นะไม่อยากหายใจก็เรียกว่าลืมไปเลยอย่างนี้เป็นต้นนะคะก็เป็นเรื่องของ สุขภาพนะคะเรื่องของผู้ผู้สูงวัยนะคะตัวเราเองนะคะเราต้องดูสุขภาพให้ดีว่า ตอนที่ขาลงเนี่ยเราก็ไม่อยากพึ่งพึ่งคนอื่นนะคะเรายังช่วยตัวเองได้กินข้าวได้ ดื่มน้ำได้เข้าห้องน้ำห้องท่าได้เออมีอยู่เรื่องหนึ่งนะคะ ท่านใดนะคะ ท่านใดที่ท้องผูก นะคะท่านใดที่ท้องผูกเนี่ยนะคะ จำไว้เลยนะคะว่าถ้าไม่แก้ตั้งแต่ตอนที่อายุยังน้อยอยู่นะคะ อ พออายุมากเข้านะคะมันจะเป็นโรคเกาต์ นะคะกับโรคปาร์กินสัน นะคะ ทำไมเป็นโรคเกาต์ทำไมโรคเป็นเป็นโรคปาร์กินสันเพราะว่า ในอุจจาระน่ะมันเหมือนของอุจจาระคือของเสียแล้วมันจะมีทั้งน้ำทั้งกากอาหารนะคะที่ย่อยแล้วที่ย่อยไม่ได้ก็จะ ขับออกมาเป็นทางปัสสาวะและอุจจาระนะคะตอนนี้เนี่ยถ้าคนไหนที่ไม่ถ่ายทุกวัน ก็เป็นเรื่องของ ร่างกายของเรา จะดูดซึมเอาของเสียนั่นน่ะกลับสู่ ร่างกาย ของเราโดยอัตโนมัติ ท่านลองคิดดูว่า ร่างกายเนี่ยดูดเอา ของเสีย โดยเฉพาะน้ำเสียเนี่ยนะคะเข้าไปสู่ร่างกายโดยอัตโนมัตินะคะแล้วจะเป็นโรคไหมนะคะเป็นโรคก็คือยกตัวอย่างเนี่ยนะคะโรคเกาต์นะคะหลายท่านก็คงปวดโรคเกาต์ว่า ปวดเข่านะคะว่าตรงตรงนี้ปวดเข่าเนี่ยมันจะทรมานขนาดไหนนะคะบางคนก็เป็นโรคปาร์กินสันก็จะทรมานขนาดไหนนะคะ จับช้อนตักข้าวกินยังไม่ได้เลยนะคะตรงนี้ก็เป็นส่วนที่เรียกว่าคนท้องผูกนะคะยกตัวอย่างสอง สองโรคนี้ก่อนนะคะก็เป็นส่วนที่เรียกว่าเรานะคนหนุ่มคนสาวอย่าพยายามให้ท้องผูกต้องแก้ปัญหาไว้นะคะแล้วก็ท้องผูกเกี่ยวข้องกับอาหารการกินนะคะท้องผูกเกี่ยวกับการที่จะเกิดโรคภัยไข้เจ็บในวันข้างหน้านะคะเอาเรื่องเล็กๆน้อยๆที่มันอยู่กับตัวเรานี่แหละมาพูดให้ฟังนะคะว่า ตรงนี้เนี่ย พออายุมากเข้าเนี่ย ลูกหลานก็ไม่ค่อยมีแล้วอนาคตข้างหน้าก็จะมีแต่ ผู้สูงอายุนะคะตอนนี้ใครจะดูใครล่ะนะคะ จะให้หมอมาดูเหรอนะคะ ให้หมอมาดูหมอก็ยัง ไม่พอเลย บริการในโรงพยาบาลก็ไม่พอที่จะ รับหน้าที่เกี่ยวกับพี่น้องประชาชนที่จะไป ใช้บริการนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเรามา เล่าตรงนี้เพื่อชวนคิดชวนคุยชวนให้ท่านคิดถึงตัวเองว่าเรื่องสุขภาพนั้นเราจะแก้ไขยังไงนะคะเดี๋ยวเรายังมีอีกเรื่องสุขภาพพบกันในช่วงหน้าค่ะ
ประเทศมีเรื่องน่าคิดประชาชนต้องร่วมกันคุยอนาคตสังคมไทยจะเดินอย่างไรร่วมคุยชวนคิดในรายการชวนคิดชวนคุยกับทีมงานนักวิเคราะห์สังคมทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาทางเครือข่ายอาสาสมัครนักสื่อสารชุมชนร่วมกับเครือข่ายวิทยุชุมชนเจ็ดภูมิภาคสหพันธ์วิทยุชุมชนแห่งชาติและสภาเครือข่ายสื่อภาคประชาชนอาเซียนทาง ดับเบิลยู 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 ดอท อสช ดอท คอม